ทำงบของบริษัทอยู่แต่ก็ยังขาดความเชื่อมั่นในการที่จะ ออกงบ ด้วยตนเอง <laughs> ส่งมาอบรม พี่เขาก็เป็นคนแนะนำมาว่าที่นี่อ่ะ เหมือนเขาจะเคยมาอบรมทางด้านอื่นมาค่ะ เสร็จแล้วพอเขามาเห็นเขาก็เลยบอกว่าเออลองไปดูที่นี่พี่ว่าน่าจะโอเคก็ มันเป็นอะไรที่เป็นภาคปฏิบัติ ซึ่งมันสามารถ ได้ทำการบันทึกบัญชี ด้วยตนเองโดยที่ไม่ต้องผ่านโปรแกรมทั้งหมดเพราะปัจจุบันนี้คนเรา ทำงานก็ด้วยโปรแกรมคือ ไม่ได้ลงเดบิตเครดิตเองด้วยตนเองอะไรเงี้ยค่ะอย่างมากจะมีตัวนี้มาช่วยช่วยมากแล้วก็พอได้มาเรียนก็ รู้สึกว่าเป็นไปตามเป้า <laughs> ที่เขาได้วางไว้ให้อะค่ะว่าเออไปลงแล้วก็น่าจะเพิ่มความเชื่อมั่นให้ตนเองได้แล้วก็น่าจะเป็นสถาบันที่ ไม่มีใครทำอะค่ะประมาณนี้ เพราะที่เคยไปอบรมมาก็จะประมาณแค่ไปนั่งฟัง ฟังเสร็จแล้วก็จบ กลับไปก็ไม่ได้อะไร <laughs> แต่ที่นี่น่าจะตอบโจทย์ได้เยอะค่ะ
ในสถานที่ที่ได้เหมือนกับทำเอกสารจริง เจอโปรแกรมจริงๆ เจอเหตุการณ์จริงๆมันทำให้เราฝึกฝนเหมือนกับว่าได้ทำงานจริงๆ อยากจะ ให้น้องคนที่สนใจนะคะที่อยากเรียนปิดงบการเงินเนี่ยเข้ามา ที่นี่เพราะว่าที่นี่ได้ความรู้ที่เราไม่เคยเจอในที่ทำงานอีกเยอะ เหมือนกับว่าที่ทำงานอาจจะไม่ได้เจอแบบนี้จะไม่มีใครมานั่งสอนเราแบบนี้ ที่ทำงานเราอาจจะ เข้าไปศึกษาเอาเองรู้บ้างไม่รู้บ้างแต่ที่นี่ พี่ฝนเขาจะ ให้เรารู้ทุกอย่างบอกให้เรารู้ทุกอย่างทั้งที่ไม่เคยกักไม่เคยอะไรสักนิดเลยสามารถให้เราเนี่ยสามารถเอาไปปฏิบัติ ในการทำงานได้ เชื่อว่าทุกคนมาเรียนที่เนี่ยคุ้มที่สุด